สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ในการใช้ Messaging เอ พี ไอ มาแจ้งเตือนแทน Line Notify นะครับ ใน อี พี สอง เราก็ได้ทดสอบนะครับให้แจ้งเตือนตามสคริปต์แจ้งเตือนเข้าไปในกลุ่มได้แล้วนะครับ ทีนี้ในคลิป อี พี สาม นี้เดี๋ยวเรามาลองสร้างฟอร์มครับ มาสร้างเป็นฟอร์ม พอมีการกรอกข้อมูลลงไปในฟอร์ม แล้วก็ให้เอาข้อมูลนั้นมาแจ้งเตือนลงในกลุ่มด้วย มันจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะต้องไปนะครับให้ Chat GPT เหมือนเดิมเนาะนี่คราวที่แล้วเรามาถึงตรงนี้นะนะครับ ทีนี้ใน อี พี นี้นะครับผมก็จะขอฟอร์มด้วยนะครับอ่าผมก็จะขอคำถามต่อเลยนะครับ บอกว่าเขียนโค้ดนะครับ ให้เขาช่วยเขียนโค้ด อันนี้ทำสดๆเลยนะครับ ไม่ได้เตรียมล่วงหน้าเลยนะครับ เขียนโค้ดสร้างฟอร์มสร้างฟอร์มลงทะเบียนนะครับ ด้วย เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ จากนั้นสิ่งที่ผมอยากให้มีในฟอร์มก็คืออตกแต่งฟอร์มด้วย Bootstrap นะครับ ผมจะให้ตกแต่งด้วย Bootstrap นะ Bootstrap นะครับ แล้วก็มีฟอนต์สวยๆนะครับ เป็นฟอนต์ชื่อ เอาชื่ออะไรดี ฟอนต์ชื่อว่าโนโตสารไทย อ่ะผมจะใช้ฟอนต์ชื่อว่าโนโตสารไทยถูกหรือเปล่านี่ อ่ะไม่รู้แหละนะครับ ประมาณนี้ก่อน ตกแต่งฟอร์มด้วย Bootstrap นะครับอ่ะใส่คอมมาหน่อยเนาะภาษาอังกฤษเนาะฟอนต์โนโตสารไทยนะครับ แล้วก็มี Sweet Alert Sweet Alert อ่าเวลาที่มีการบันทึกฟอร์มก็ให้แจ้งเตือนด้วย Sweet Alert นะครับ แจ้งเตือนด้วย Sweet Alert นะครับ อันนี้คือในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ จากนั้นนะครับ บันทึก บันทึกข้อมูล อันนี้อุ้ยนะครับ เราจะได้อะไรเราก็พิมพ์ไปตามนั้นเลยนะครับ บันทึกข้อมูลนะครับ ลงชีต นะครับบันทึกข้อมูลจากฟอร์มลงชีต โดยใช้ นะครับ Google script run นะครับ อ่าผมอยากให้มันบันทึกลงชีตด้วย google script run นะ จากนั้นนะครับ จากนั้น นำ ข้อมูล นำข้อมูล ไปแจ้งเตือน เข้ากลุ่ม Line ด้วย Line Messaging เอ พี ไอ อ่ะนะครับอันนี้ผมไม่ได้เตรียมพร้อมไว้เลยนะครับก็เขียนสดๆแบบนี้เลยนะครับถูกผิดค่อยว่ากันเนาะนะครับ สรุปก็คือเราต้องการให้ Chat GPT นี่ช่วยสร้างฟอร์มลงทะเบียนนะครับด้วย เอช ที เอ็ม แอล ให้เราเนาะนะครับตกแต่งฟอร์มด้วย Bootstrap สวยงาม นะตกแต่งฟอร์มด้วย Bootstrap ฟอนต์โนโตสารไทยแจ้งเตือนด้วย Sweet Alert นะครับ บันทึกข้อมูลลงชีตโดยใช้ Google Script Run จากนั้นนำข้อมูลไปแจ้งเตือนเข้ากลุ่ม Line ด้วย Line Messaging เอ พี ไอ โอเค นะครับน่าจะประมาณนี้ครับผมจะส่งไปเลยนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับเขาก็จะเริ่มนะครับทบทวนความต้องการของเราแล้วก็ สร้างขึ้นมาให้เราเรียบร้อยตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับนี่เขียนให้เราแล้ว นะครับ Google Apps Script นะครับนี่ก็จะมีตัวนี้นะครับ มีฟังก์ชันที่จะส่งนะครับ อ่านี่นะครับ ขอ ฟังก์ชัน do get ด้วยอ่าขี้เกียจพิมพ์นะครับ ขอ ฟังก์ชัน อ่า do get อ่า ในการ run ไฟล์ index อ่า dot html ด้วยอ่าขอขออีกคำสั่งหนึ่งนะครับมันจะต้องมี do do get นะครับในการ run index อ่าโอเค นะน่าจะครบแล้วนะครับ พอเราร้องขอแบบนี้เรียบร้อยนะครับเราก็จะต้องไปที่ Google Drive ของเราเนาะนะครับผมจะทำการสร้าง Google Sheet ขึ้นมาใหม่นะครับนี่นะครับสร้าง Google Sheet ขึ้นมาใหม่ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะต้องเอาสคริปต์ไปใส่ตรงเมนูชื่อว่าส่วนขยายนะครับ ไปที่แอปสคริปต์ครับนี่นะครับไปที่ตรงนี้ พอเปิดแอปสคริปต์ขึ้นมานะครับ เราจะเอาโค้ดจาก Chat GPT ที่เขียนให้มาใส่อะไรยังไงนะครับอ่าตรงนี้โครงการไม่มีชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อคำว่า ฟอร์มเฉยๆก็แล้วกัน เปลี่ยนชื่อโอเคนะครับ ในรหัส จี เอส นะครับ ผมจะลบ my function ทิ้งนะครับอันดับแรกเราก็มาเอานี่แหละ do get นี่มาใส่ก่อนเลยคัดลอกตรงนี้ นะครับ และก็เนี่ยมาที่ฟอร์มเรา Ctrl V นะครับ จากนั้นนะครับให้ copy คำนี้คำว่า index Ctrl C นะครับ เพื่อจะมาสร้างไฟล์ index กดบวกนะครับ แล้วก็เลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ index ตรงนี้กับตรงนี้ให้มันตรงกันตัวเล็กเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องใส่นามสกุลตรงนี้นะครับ พอตั้งชื่อว่า index เสร็จก็กด enter เลยนะครับ แล้วเราก็ลบโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ที่เขาเตรียมให้หมดเลย เพราะเราจะมาเอานะครับ เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้แทนนี่นะครับ ตรงนี้นะครับที่เขาเขียนให้ทั้งหมด กดคัดลอกเลย นี่นะครับ กดคัดลอกเสร็จนะครับ มาตรง เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้ก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้เลย นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เขาบอกว่านะครับ คุณจะต้องนะครับ อ่าอ้าวโทษที ตรงนี้มันไม่ใช่ เอช ที เอ็ม แอล นะ Ctrl Z มันจะต้องเป็น จี เอส สิ โทษทีนะครับ เนี่ย ตรงนี้ Ctrl V อ่ามันเป็นโค้ดของ อ่าฝั่ง จี เอส อยู่นะครับ ส่วน index นะครับ ต้องมาเอาตัวนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้เป็นโค้ด F script นะครับ เราต้องเลือกขึ้นมาอีก นี่นี่โทษที โทษที อ่า นะครับ เอช ที เอ็ม แอล ต้องกดคัดลอกตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตรง index เอช ที เอ็ม แอล Ctrl V โอเค นี่ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ พอได้ตามนี้เสร็จนะครับ เราก็นะครับมาเช็ค index เนาะนะครับ ว่าเราต้องค่าตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้บรรทัดที่ เจ็ด บอกว่าให้เอา ไอ ดี sheet มาใส่ โอเค นะครับ ไอ ดี sheet ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่หลัง d slash นี่นะครับ ตั้งแต่เลขหนึ่งเป็นต้นไปนะครับ มาจนถึงก่อน slash edit เขาเรียกว่า ไอ ดี นะครับ ก็กดคัดลอก โอเค กัดคัดลอกแล้วผมก็จะมาใส่ตรง your sheet ไอ ดี ตรงนี้ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ get sheet by name ลงทะเบียนอ่ะชื่อชีตจะต้องใส่ชื่อนี้ก็ Ctrl C มานะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนชื่อชีตตรงนี้จากชีตหนึ่ง Ctrl V นะครับ ให้มันตรงกับในโค้ดนะครับ เป็นชีตลงทะเบียนนะครับอ่ะตารางนี้เขาปิดไปก่อน โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ในตรงนี้นะครับ มันก็จะมี Line Access Token Line Access Token ก็คืออันเดิมนะครับ ผมขออนุญาตใช้โค้ดของคลิปที่แล้วนะครับ มาวางได้เลยนะครับ Ctrl C นะครับ ตัว Line Access Token นะครับ เอาวางตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ Group ไอ ดี ก็อันเดิมนะครับ อขอเอา Group ไอ ดี อันเดิมมาทดสอบ Ctrl C นะครับ นี่นะครับ เป็นการต่อยอดจากคลิป อี พี สอง นะครับ พอเราเอา Access Token มาใส่ Group ไอ ดี มาใส่ตรงนี้นะครับ ในการบันทึกไฟล์นะครับ Save to Sheet มันจะ save อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีวันที่ชื่ออีเมล phone โอเคนะครับ ฝั่งนี้เราก็จะมาเตรียมนะครับ เป็นวันที่นะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้นะ วันที่อย่างเงี้ยนะครับ หรือเราจะง่ายสุดก็คือใช้การก๊อปมาเลยก็ได้นะครับ นี่ date นะครับ name ครับ เอา name มามาใส่ตรงคอลัมน์ B มันจะบันทึก name ลงตรงนี้นะครับ หรือจะเอาภาษาไทยใส่ก็ได้อีเมลนะครับ อีเมลนะครับ ก็มาใส่คอลัมน์ C แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ phone เบอร์โทรศัพท์นะนะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ นี่เป็นการเตรียมคอลัมน์นะครับ เป็นการเตรียมคอลัมน์นะครับ ผมจะทำเป็นตัวหนาก็แล้วกันนะครับ ใหญ่ขึ้นเนาะนะครับ ทีนี้ในการบันทึกโทรศัพท์นี่นะครับ ในแอปสคริปต์นี่นะครับ เวลาเรากรอกเลขศูนย์ลงไปเลขศูนย์จะหายนะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะบันทึกเนี่ยเราจะต้องเพิ่มคำสั่งเข้าไปอีกนิดหนึ่งก็คือนะครับตัว double quote double quote แล้วก็ single quote แล้วก็ double quote แล้วก็ค่อยบวกนะครับ ก็คือทำให้คอลัมน์นี้นะครับมันเป็น string นะครับ เวลาบันทึกโทรศัพท์มันจะได้เป็นเลขศูนย์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ บันทึกไว้ ทีนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้เสร็จนะครับ เราก็จะมาทดสอบเนาะน่าจะน่าจะทดสอบได้แล้วนะเนี่ยนะครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้แหละนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะต้องนะครับทำเว็บนี้ให้ใช้งานได้ก่อนเนาะให้เป็นเว็บแอปก่อน การทำให้ใช้งานได้ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ไปทีละ step เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นสคริปต์ที่อยู่ในชีตแล้วนะครับ เป็นเว็บแอป ฉันเท่านั้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นทุกคนนะครับ แล้วก็คลิกการทำให้ใช้งานได้ จากนั้นกดให้สิทธิ์เข้าถึงนะเลือกอีเมลของเราไปที่ Advanced นะครับ แล้วไปที่ Go to Form Unsave นะครับ กด Apply ครับ นี่ไปตาม step นะครับ ไปตาม step ขั้นตอนเลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับเมื่อได้แบบนี้นะครับ เราจะมาทดสอบกันก่อนนะครับ ตรงนี้ลิงก์ตรงนี้นะครับ เราก็จะต้อง Copy ตัวนี้นะครับ นี่คัดลอกตัวนี้นะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ เพื่อจะเอาลิงก์นี้ไปใส่ในตัว webhook เนาะนะครับ ของตัว Messaging เอ พี ไอ นะครับคราวที่แล้วเราแค่ทดสอบสคริปต์แต่ทีนี้เราจะเอาจริงแล้วนะครับ เราก็ต้องมา edit นะครับ แล้วก็ลบของเก่าทิ้งไปนะครับ วางตัวล่าสุดนะตัวนี้นะครับที่มีฟอร์มมีชีตนะครับ อัปเดตนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะในการสื่อสารกับตัวตัว Line โอ เอ ของเราเนาะตัว Line Bot ตัวนี้นะครับ กดโอเคอ่าเชื่อมกันเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้ก็ได้ webhook แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมา test โดยการคลิกการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ทำการทดสอบนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำ trigger นะ จะลองทดสอบว่ามันบันทึกข้อมูลลงได้ไหมก่อนนะครับ จากนั้นมันก็จะสร้างลิงก์ทดสอบให้เราตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ลิงก์ได้เลย นะครับดูซิมันเปิดฟอร์มขึ้นมาให้เราโอ้ได้แล้วนะครับ จากนั้นมันก็จะมีการใส่ชื่อนะครับ ผมจะเอาชื่อง่ายๆ เอ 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 นะครับ อีเมลก็ a at a dot com อ่ะ ลองกรอกข้อมูลง่ายๆก่อนเบอร์โทรก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาง่ายๆก่อนนะครับ ดูสิว่านะครับ test ฟอร์มก่อนว่าฟอร์มนี้มันบันทึกข้อมูลลงชีตได้ไหมก่อนนะครับ ผมกดลงทะเบียนเลยนะครับ อ่าลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยข้อมูลหายไปโอเค อันนี้คือฟอร์มทำงานนะ บันทึกแล้วเราไปเช็คที่ชีตนะครับ ข้อมูลลงที่ชีตหรือเปล่าโอเคนะครับ ตอนนี้ถือว่าการบันทึกข้อมูลลงชีตเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่ามีอะไรแจ้งเตือนมา อันนี้ยังไม่ใช่เนาะนี่นะครับ ทีนี้นะครับ ที่มันยังไม่แจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ run trigger ให้มันทำงานอัตโนมัตินะครับ แต่ตอนนี้มันบันทึกข้อมูลลงถูกต้องแล้วนี่นะครับ มีเลขศูนย์นำหน้าด้วยนะนะครับ ทีนี้นะครับเราจะต้องนะครับหลังจากบันทึกเสร็จนะครับ นี่เราจะต้องให้ฟังก์ชันนี้มันทำงานนะครับ ก็คือให้มันส่งไลน์แจ้งเตือนให้มันทำงานนะครับ วิธีการเราจะต้องมาทำ trigger ตรงนี้นี่นะครับ มาทำ trigger นี่นะครับมาทำ trigger จัดการที่ที่เดียวดูหน้า dashboard นะครับ นี่คือหน้า trigger นะ จากนั้นมาที่บวกเพิ่ม trigger นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาเลือกประเภทเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ บอกว่าเลือกเป็นเมื่อส่งฟอร์มนะครับ นี่กดเป็นเมื่อเลือกเมื่อส่งฟอร์มนะครับ เราก็จะให้แจ้งเตือนทันทีนี่นะครับ ดู get head นะครับ แหล่งที่มา เมื่อมีการส่งฟอร์ม อ่านะครับ แล้วก็กด บันทึกครับ กดบันทึกเสร็จนะครับ เราก็ไปที่ อีเมลเราครับ นี่นะครับ ไปที่ Advanced อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ go to form unsafe นะครับ กดอนุญาตนะครับ กดอนุญาต พออนุญาตเสร็จตัว trigger หน้านี้ก็จะทำการปิดไปครับ นี่ปิดไปเรียบร้อย แล้วก็จะโชว์ว่าตอนนี้นะครับ เรามี trigger อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อมีการส่งฟอร์ม trigger จะทำงานอัตโนมัติ ทีนี้นะครับเราก็จะกลับมาที่สคริปต์นะครับ เนื่องจากว่าเรานะครับได้เอา Access Token แล้วก็ Group ไอ ดี นะครับมาใส่ตอนหลังนะครับ เราจะต้องทำการอัปเดตเวอร์ชันนะครับของสคริปต์ก่อนนะครับ ให้เป็นปัจจุบันล่าสุดนะครับ วิธีการอัปเดตนะครับ เราก็มาที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ จากนั้นมาที่เมนูตรงกลางนี้นะครับ การจัดการใช้งานได้นะครับ แล้วก็มาตรงดินสอนะครับ ตรงนี้มันเป็นเวอร์ชันหนึ่งให้เราคลิก แล้วก็เลือกเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ จากนั้นนะครับกดปุ่มการทำให้ใช้งานได้ครับ นะครับเพื่อให้ โค้ดนะครับมันทำงานล่าสุดให้เรานะครับกดเสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งลิงก์ webhook เราก็เป็นลิงก์เดิมนะครับแต่เราจะได้โค้ดตัวนี้ทำงานล่าสุดให้เราแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทดสอบนี่นะครับฟอร์มนะครับเดี๋ยวผมจะ refresh อีกสักหนึ่งรอบเพื่อความชัวร์นะครับ แล้วก็ลองเอาข้อมูลเดิมนี่แหละทดสอบดูเลยนะครับว่ามันจะมีการแจ้งข้อมูลทั้งสามอย่างนี้เข้าไปในกลุ่มนะครับกลุ่มไลน์เราหรือเปล่านะครับก็กดลงทะเบียนเลยครับ นี่นะครับ ลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเช็คที่ ไลน์ นะครับอ่าไม่มีการแจ้งเตือนมา <laughs> ผิดพลาดตรงไหนนะครับ อ่าผิดพลาดตรงไหน อ๋อนี่นะครับมันมีโค้ดตรงนี้ผิดอยู่นะครับนี่มันยังมี ยู อาร์ ไอ อะไรนี่ <laughs> นะครับน่าจะเอามาผิดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็ขอก๊อปใหม่นะครับ นี่ผิดพลาดที่ตัวโทเค็นแน่ๆ Ctrl C นี่ครับมันมีคำว่า ยู อาร์ ไอ ลบออกไม่หมดนะครับนี่ครับต้องลบของเก่าออกนะครับ delete นะครับเอาชัวร์ๆแบบนี้ดีกว่า Ctrl V อ่ะนะครับ Group ไอ ดี อันเก่าโอเคบันทึกนะครับ บันทึกเสร็จอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับขออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ นะครับ นี่นะครับเราว่าเราวางได้ถูกแล้วก็ มีข้อผิดพลาดได้เหมือนกันเนาะก็ต้องเช็คว่ามันทำไมไม่ทำงานก็ต้องเช็คดีๆแบบนี้แหละนะครับ อ่ะ ขอทดสอบครั้งที่สาม นะครับ นะเป็นการทำไปด้วยทดสอบไปด้วยแบบนี้แหละเนาะกว่าที่มันจะทำงานเนาะนะครับเพราะไม่ได้เตรียมการอะไรมาก่อนเลยนะครับนี่นะครับลงทะเบียนสำเร็จนะครับนี่นะครับเห็นลายกระพริบแป๊บๆแล้วนี่ทำงานเสร็จแน่นอนฟึบนี่นะครับลงทะเบียนใหม่ชื่อ เอ เอ อีเมลเบอร์โทรเรียบร้อยนะครับ ก็แปลว่าทั้งหมดนี้นะทำงานได้สำเร็จแล้วนะครับ จากการที่ให้ Chat GPT เนาะนะครับเขียนโค้ด เอช ที เอ็ม แอล นะครับเขียนโค้ดสคริปต์ให้เรานั่นนี่นะครับ เดี๋ยวใครอยากได้นะครับ ชีตนี้นะครับแล้วก็ไปรันไปทับไปทดสอบไปประยุกต์ต่อก็เดี๋ยวผมแชร์ใต้คลิปสอนให้กันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครที่อาจจะงงๆเกี่ยวกับโค้ดนะแต่ผมนี่ก็ถือว่าเขียนสดทำสดให้ดูนะครับผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนะครับแต่ตอนนี้ก็คือมันทำงานสำเร็จแล้วนะครับ <laughs> ทำงานสำเร็จแล้วนะครับด้วยการส่งข้อมูลเข้าไลน์กลุ่มตรงนี้เรียบร้อยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปก็แล้วกันสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ